เคยได้ยินเรื่องหอพักหมายเลข 7 ไหม เขาว่ากันว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่คนอาศัยอยู่ เพื่อนเคยเล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นอยู่ปี 1 หอพักเต็มหมด เหลือห้องว่างแค่ที่หอ 7 ห้องสุดท้ายพอดี เพื่อนไม่มีทางเลือก เลยต้องเข้าไปอยู่ คืนแรกก็ไม่มีอะไร แต่พอคืนที่สอง เริ่มได้ยินเสียงเหมือนคนลากอะไรบางอย่าง ดังมาจากข้างบนห้อง คงเป็นพวกขี้เมาละมั้ง เพื่อนคิด คืนที่สาม เสียงดังกว่าเดิม แถมคราวนี้มีเสียงกระซิบแว่วๆ มาด้วย เพื่อนเริ่มไม่แน่ใจแล้ว เลยลองถามรูมเมทดู รูมเมทบอกว่าไม่ได้ยินอะไรเลย แกคิดมากไปเองหรือเปล่า รูมเมทถาม คืนต่อๆ มา เสียงยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆ จนเพื่อนทนไม่ไหว ตัดสินใจขึ้นไปดูข้างบน พอไปถึงหน้าห้องบน เสียงทุกอย่างเงียบกริบ เพื่อนตัดสินใจเคาะประตู กล็อกกล็อกกล็อก ไม่มีเสียงตอบรับ เลยลองบิดลูกบิด ประตูได้ไม่ล็อก พอเปิดเข้าไป สิ่งที่เห็นคือห้องว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย นอกจากรอยลากยาวบนพื้น เหมือนมีใครลากอะไรหนักๆ ผ่านไป เพื่อนรีบวิ่งกลับห้องแทบไม่ทัน เช้าวันรุ่งขึ้นรีบย้ายออกทันที เขาบอกว่าตั้งแต่วันนั้นก็ไม่กล้าเฉียดเข้าไปใกล้หอ 7 อีกเลย ว่ากันว่าเสียงที่ได้ยินคือเสียงของคนที่เคยตายในห้องนั้น และยังคงวนเวียนอยู่ที่เดิม